เออเนี่ยมันถึงจะดีดได้
และนี่ก็คือ JONGCAMP Ladies ครั้งที่ ห้า
มุมละสามร้อย เออก้าวขาขวามาก้าวนั่นแหละค่ะถูก
สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ JONGCAMP Ladies ครั้งที่ ห้า แล้วนะคะ จะติดต่อกันจาก JONGCAMP Original เลยนะคะ แต่ว่าแคมป์นี้เนี่ยพิเศษมากเพราะว่าเป็นเทคนิคสำหรับสาวๆ โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็โค้ชของเรานะคะ ก็เป็นพี่เก๋นะคะ ซึ่งก็เป็นอดีตทีมชาติที่อยากจะมาปรับ basic เติมเทคนิคให้กับสาวๆ โดยเฉพาะเลยนะคะ เวลาที่สาวๆ เนี่ยแรงน้อย ข้อมือก็บางทียังไม่แข็งแรงเท่านะคะ เราจะมีวิธีอะไรได้บ้างนะคะ ที่เราจะสามารถเสริมความแข็งแรงณจุดนี้ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจสามารถไปตีกับหนุ่มๆได้นะคะ ในช่วงเช้าก็จะเป็น session ในเชิงของให้ทุกคนเนี่ยมา ice breaking กันนะคะ สิบสอง คนก็ได้คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ตามด้วยโปรแกรมนะคะ วิชาการของพี่เก๋นะคะ เรียนเชิญพี่เก๋นะคะ พี่เก๋อยู่กับ Lady เรามาห้าแคมป์แล้วนะคะสำหรับสาวๆโดยเฉพาะเลยนะคะ ถ้าใครอยากเน้นท่าสวยๆนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะลองให้พี่เก๋ช่วยปรับท่าให้ด้วยนะคะ แล้วพี่เก๋เทคนิคของผู้หญิงแบดมินตันนะมันต่างจากแบบยังไง
อันนี้คือจากประสบการณ์ตัวเองคือหนึ่งเราใช้แรงจากร่างกายของเราในลักษณะผู้หญิงที่หนึ่งคือข้อมือเราไม่ต้องฝึกกำลังมากขอให้ข้อมือกำลังหัวไหล่กำลังแขน
ค่ะ
ข้อเท้าและเข่าดีการเล่น double มันจะต้องคุยกัน
ค่ะ
แล้วผู้หญิงอะค่ะมีหน้าที่จริงๆอะถ้าตีกับผู้ชายนะวางลูก
อืม
วางลูกให้เขาตกแต่ถ้าผู้หญิงแข่งกับผู้หญิงด้วยกันเองไม่เป็นไรเพราะเราร่างกายเท่ากัน ดันขึ้นให้ลูกตกประมาณตรงนี้วิ่งยังไงก็ได้ไม่ให้ลูกตกตรงนี้ไปลากขึ้นบนลากแรกไปอีกเอาไหมเออ
โปรแกรมนะคะวิชาการของพี่เก๋นะคะในเรื่องของการอย่างแรกเลยแน่นอนสำคัญมากก็คือการจับไม้ การงัดลูกโฟร์แฮนด์การงัดลูกแบ็คแฮนด์นะคะแล้วก็อันนี้ก็คือให้ใช้ handwork กับ footwork เนี่ยเข้าด้วยกันนะคะก็คือก้าวแล้วก็เข้าไปตีนะคะเวลาที่เราอยู่บนสนามเนี่ยลูกคงไม่มาหาเราใช่ไหมคะก็ต้องเป็นการเนี่ยฝึก footwork ไปตามๆกันค่ะ
บิดหน้าไม้ตรงบิดหน้าไม้ตรงใช่
ก็คือการฝึก footwork นะคะบนคอร์ตให้เราเคลื่อนที่ไปตีได้อย่าง smooth smooth เลยค่ะ
ตีเสร็จแล้วซ้ายก้าวเออ เออ นี่เห็นป่ะ
ทุกคนก็ได้ดูเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราตีเนี่ย ถ้าเราได้เห็นจุดของเพื่อนว่ามันผิดพลาดตรงไหนเนี่ย เราก็จะได้มีวิธีในการที่จะได้เก็บข้อมูลของเพื่อนๆเนี่ยเอามาพัฒนากับตัวเราด้วยนะคะ
เออ
ช่วงบ่ายนะคะ ก็จะเป็น session ของทางลินนิงไทยแลนด์นะคะ ขนไม้มาแบบเพียบเลยนะคะ ให้เราได้ลองกันทุกรุ่นนะคะ ตั้งแต่ไม้รุ่นเริ่มต้นไปจนถึงตัว top ๆเลยนะคะ ดูกันว่ามีรุ่นอะไรบ้าง แล้วก็สาวๆ คนไหนจะถูกใจไม้ลินหนิงตัวไหนกันไปบ้างนะคะ และนี่ก็คือ JONGCAMP Ladies ครั้งที่ ห้า ใน day ที่ สอง นะคะ ก็ทุกคนอาจจะเมื่อยล้าจากวันแรกมานะคะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็สนุกตั้งแต่กิจกรรมแรกนะคะ ก็คือการมายืดเหยียด warm up แล้วก็ ice breaking กันในช่วงเช้านะคะ
น้องเบสบอกไม่เอาแล้วนะ เชิญครับเชิญเข้ามาอ้าวใครจะตัดสินละทีนี้ รอบ final อีกทีหนึ่ง warm ปอดครับ warm ปอด โอเค โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาก็พิ้วอยู่เหมือนกันนะน่ะ
แล้วหลังจาก Ice Breaking เนี่ยก็จะมี session ของทางพี่เก๋นะคะ เราก็จะมาเริ่มการ warm up ด้วยลูกดาดกันก่อนนะคะ เวลาที่เราจะไปตี warm อะไรก็แล้วแต่เนี่ยลูกดาดก็จะเป็นลูกแรกๆนะคะ ที่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาทำความคุ้นชินกับกล้ามเนื้อ ได้มา warm up กล้ามเนื้อกันก่อนนะคะ
ลงอย่างนี้เลย กดลง เออ ทุกคนต้องกดลง
แล้วก็ในวันนี้นะคะก็จะมีการสอนการเสิร์ฟแล้วก็การเปิดเสิร์ฟสำหรับสาวๆนะคะ ว่าเราจะเป็นคนที่สามารถวางยังไงให้ผู้ชายเนี่ยได้ตบนะคะหรือว่ามีมือหลังได้ตบนะคะ ถ้าเราจะต้องเป็นมือวางนะคะ ก็เดี๋ยวไปดู session ของพี่เก๋กันเลยนะคะ ว่าจะเข้มข้นกันขนาดไหนนะคะ
แล้วก็ถ้าเล่นหน้าดีมาก เสิร์ฟเท่าไหร่ฉันก็ไม่ได้ ฉันก็เสิร์ฟหลัง ผู้หญิงไม่น่ากลัวนะพี่ว่า ผู้ชายไม่ควรเล่น เพราะว่าเขาตบกลับมาเราจะหนัก
สุดยอดสุดยอด และช่วงบ่ายนะคะก็จะเป็น session ของนักกายภาพของเรานะคะ หมอประชุมอำหลิมนะคะ ที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องของวิธีการป้องกันอาการบาดเจ็บนะคะ จาก พี แอล ที Clinic
เงยคอขึ้นดึงไปด้านซ้ายหนึ่งสองสาม จะต้องรู้สึกว่าเราเมื่อยที่ตัว หลังทางด้านขวาแสดงว่ามันจะก็จะทำให้ตัวกล้ามเนื้อที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยถูกกระตุ้นให้ทำงานมากขึ้นนะโอเคค้างหนึ่งสองสาม
พอท่าอื่นมันไม่ได้ตีอย่างนี้เสร็จก็ก้าวแค่นี้พอลูกไหนมาก็กลับแค่นี้ ขยับแค่นี้เองค่ะ
กิจกรรม JONGCAMP Ladies ครั้งที่ ห้า ในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะ กาแฟอาราบัสนะคะ มอบให้แก่ พี่อิ่มค่ะ พี่อิ่มมาเลยค่ะ สังเกตจากอะไรคะ footwork นะคะ ที่เวลาเข้ามาก็จะตื่นตัวตลอดเวลานะคะอ่ามอบกาแฟอาราบัสนะคะ ให้กลับไปดื่มจนไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียวนะคะ ชาไทยเนเจอรี่จากดัชมิลนะคะ แล้วก็น้ำด่างอิชิตันนะคะ ที่มาเติมความสดชื่นให้กับชาวแคมป์ของเราตลอดทั้ง สอง วันนี้นะคะ ซึ่งน้ำด่างอิชิตันที่ผสมวิตามินนะคะ ก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นขึ้นนะคะ จากการที่เวลาเราออกกำลังกายแล้วมีกรดแลคติกนะคะ น้ำด่างก็จะช่วยเข้าไปปรับสมดุลนะคะ ในร่างกายให้เราสามารถสดชื่นได้ตลอดทั้งวันนะคะ และ JONGCAMP Ladies ครั้งถัดไปการรวมตัวของสาวๆทั้ง สิบสอง คนนะคะ จะไปจัดขึ้นที่ไหนแล้วก็เมื่อไหร่นะคะ ก็ติดตามบนหน้าเพจของ JONGNOW หรือทุกช่องทางของเราได้เลยนะคะ